สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanchanok Srisutham นะคะ วันนี้จะมาแก้โจทย์ข้อที่ สิบ นะคะ เป็นข้อสอบเก็บคะแนนของรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของครูสราวุธค่ะ วันนี้หนูได้โจทย์ข้อที่ สิบ นะคะ เขาจะกำหนดให้ f(x) เท่ากับ สองเอ็กซ์ กำลังสามลบ สามเอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสองเอ็กซ์ บวก ห้า ค่ะ แล้วเขาก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เนี่ยผิดค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะมา diff f(x) ค่ะ เพื่อหาค่าวิกฤต เราจะได้เป็น หกเอ็กซ์ กำลังสองลบ หกเอ็กซ์ ลบ สิบสอง เราจะแทน f(x) เป็น ศูนย์ นะคะ เพื่อหาค่าวิกฤต จะได้เป็น หกเอ็กซ์ กำลังสองลบ หกเอ็กซ์ ลบ สิบสอง นะคะ เราสามารถตัดโดยการนำ หก มาหารได้นะคะ จะเป็น x กำลังสองลบ x ลบสองนะคะ โดยการนำ หก มาหารหารหกหลังจากนั้นเราก็จะแยกตัวประกอบค่ะ เราจะได้เป็น x ลบสองคูณ x บวกหนึ่ง เราจะได้ค่าวิกฤตเป็นค่าวิกฤตเท่ากับ สอง กับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ สอง กับลบหนึ่งเนี่ยมาแทนในฟังก์ชันค่ะ จะได้เป็นแทน x เป็นสองนะคะ เราจะได้เป็น สองเอ็กซ์ กำลังสอง สองเอ็กซ์ กำลังสาม สองเอ็กซ์ กำลังสามโอเค สองเอ็กซ์ กำลังสามลบกับสามคูณ สองเอ็กซ์ กำลังสองแล้วก็ลบ สิบสอง คูณ สอง บวกกับ ห้า ค่ะ จะได้เป็น สอง แปด สิบหก ลบ สาม สี่ สิบสอง ลบกับ ยี่สิบสี่ บวกกับ ห้า เราจะได้เป็นลบ สิบห้า นะคะ แล้วก็จะเอา x เท่ากับลบหนึ่งเนี่ยมาแทนใส่ค่ะ แทน x เป็นลบหนึ่งเราจะได้ สอง คูณลบหนึ่งกำลังสามแล้วก็ลบกับ สาม คูณลบหนึ่งกำลังสองค่ะ ลบกับ สิบสอง คูณลบหนึ่งบวกกับ ห้า ค่ะ เราจะได้เป็นลบสองลบสามบวก สิบสอง แล้วก็บวกกับ ห้า ค่ะ เราจะได้เป็น สิบสอง ค่ะ แล้วก็จะสรุปได้ว่า ดังนั้นจุด เอาเป็นค่าดีกว่า ค่าสูงสุด สัมพัทธ์ เท่ากับ ค่าสูงสุดสัมพัทธ์เนี่ยเท่ากับ สิบสอง นะคะ และ ค่า ต่ำสุด สัมพัทธ์ เท่ากับ ลบสิบห้า ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าข้อไหนผิด ข้อนี้เขาบอกว่าค่าวิกฤตคือลบหนึ่งและสอง เราได้ค่าวิกฤตเท่ากับลบหนึ่งและสอง ข้อนี้ถูกค่ะ ต่อไปค่าต่ำสุดสัมพัทธ์คือลบสิบห้า เราสรุปมาแล้วว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ของเราเนี่ยคือลบสิบห้า อันนี้ถูกค่ะ แล้วคอควายนะคะ เขาบอกว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์คือเก้า แต่เราหาค่าสูงสุดสัมพัทธ์มาได้เป็น สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นี่ผิดไว้ก่อนเลยค่ะ อันนี้เราตอบข้อคอควายนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าข้ององูเนี่ยทำไมถึงถูก กราฟนี้มีจุดวกกลับสองจุด จุดวกกลับก็คือจุดย่อนะคะ เรามี จุดสูงสุดต่ำสุด มีทั้งสองค่าเลย เพราะฉะนั้นเรามีจุดวกกลับสองจุด อันนี้ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคอควายขอบคุณค่ะ